มาจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดเผิงเหลือง งามๆ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะอันนี้ ผึ้งเหลืองงามงามเลยค่ะ เนี่ย เก็บไปแล้ว เกือบครึ่งกระตาเลยเด้อค่ะมีแต่เห็ดผึ้งเหลืองวันนี้ อีกสองดอกค่ะ พอดีแกง อีกหนึ่งดอกค่ะ วันนี้ว่าจะมาเก็บดกเก็บตกไอ้ ผึ้งนกยูงนะคะพี่น้องแต่ว่า สี่ห้าวันแล้วฝนตกไม่ได้มา พอมาวันนี้ก็ เจอแต่เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ ก็โอเคอยู่ค่ะแซ่บคือกัน ผึ้งตาแห่ค่ะอันนี้น่าจะแก่แล้ว บ่ได้มาสามสี่มือ เถาทิมแล้ว ดินน้ำหมาก ดินหน้างัวค่ะ อีกสองดอกตุมๆ สี่ดอกค่ะเห็ดดินหน้างัวค่ะ ดินหนึ่งดอก เห็ดผึ่งตะแห ผึ่งอีกดอกหนึ่ง ตั้งใจมาเก็บเห็ดเผิงนกยูงนี่แหละพี่น้องอุ้ยก้านเพิ่นหักแล้วแต่ดอกเพิ่นยังงามอยู่ สามสี่มือออกจากบ้านไม่ได้เลยฝนตกตลอด พอมาวันนี้ว่าจะมาดู ผึ้งนกยูงนี่แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นบานปะแต่ว่าดอกยังสวยใช้ได้อยู่ค่ะ เพิ่นยังเหลือให้เก็บอยู่ได้พี่น้องหนึ่งตุลาสองพันหกสิบห้าได้เนี่ย โอ้ยสงสัยลูกหลานเพิ่น <laughs> ลูกหลานยังอยู่เนาะ แดงสวยๆเลยค่ะ เห็ดดินหนึ่งดอก ดีใจเบิดนึกว่าเห็ดละโงกอันนี้เห็ดนกยูงนะคะนกยูงนะไม่ใช่ผึ้งนกยูงนะพี่น้องกินไม่ได้ เห็ดละโงกบาน บานปะแล้วค่ะ ยังพอได้เก็บอยู่พี่น้อง สวยๆค่ะ ไปทางใดก็มีแต่เห็ดอันนี้พี่น้องพุ่นน่ะ เต็มอยู่พุ่นน่ะเป็นฝูง พุ่นน่ะ ผึ้งนกยูงค่ะพี่น้องดอกเพิ่นยังน้อยน้อย ให้เพิ่นใหญ่จังมาเอา อันนี้ผึ้งชาติค่ะ โอ้ยเท่าแล้วไม่เอา ผึ้งเหลืองค่ะพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก ผึ้งเหลืองสามดอกค่ะพี่น้อง ผึ้งเหลืองสองดอก ไม่สีหน่อย <laughs> ไปตื่มกันค่ะมื้อเช้านี่ได้สี่ดอกกับหนึ่งตูม ไปตื่มกัน เห็ดละโงกบานแล้ว บานปะอีแม่แล้วเอาไปเห็ดเชื่อ จะเต็มกระตาแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดห้ำฟาน งามงาม ผึ้งเหลืองหนึ่งดอก ผึ้งชาติ ผึ้งชาติค่ะพี่น้อง ดอกหน่อยหนึ่ง ผึ้งตะแหหนึ่งดอก ละโงกบานหนึ่งดอก เอาก้านเพื่อนพี่น้อง เอาก้านเพื่อนไปเกกรุบกรุบแม่นผึ่ง โอ้บ่แมน เห็ดขี้จะเดือน ผึ่งเหลือง ผึ้งเหลืองค่ะ หนึ่งดอก ผึ้งชาติน้อยค่ะพี่น้อง เพิ่งเกิด พี่น้องเบิ่งเห็ด อันนี้เห็ดอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดละงากโอ้ดอกขึ้น เห็ดละงากเห็ดละงาก เสียดายเด้เนาะบ่แม่นละโงก เห็ดเผิง พอได้อยู่ ดอกนี้เน่าแล้ว ผึ้งชาติค่ะพี่น้อง แสดงว่าเพิ่งออกนะนี่ยังไม่โตถ้ามืออื่นนี่สิพอดีงาม เขาเรียกผึ่งชาติ ผึ่งชาติอีกดอกหนึ่ง พอดีแกงเลยเนาะกรุบกรุบเลยเนี่ยนี่ ขาเพิ่นนี่ อ่อนๆเลย เกือบเหยียบ แข็งแรง เห็ดน้ำหมาก ที่เก่าเวลาเดิมเลยค่ะ เห็ดขอนตรงนี้ ที่ที่มันเคยออกเราก็จะมาดูมันก็จะออกนะพี่น้องเนาะ ออกแต่บ่หลายค่ะมันมันปลายปีแล้วค่ะปลายปีปลายฝนแล้ว น้ำหมากน้อยค่ะพี่น้อง แดงใจวาย เพื่อนคือบ่เอาเนาะคนมาก่อนเลยนี่ มีคนมาหาก่อนแล้วค่ะพี่น้อง สงสัยเพื่อนคิดว่ามันกินไม่ได้กินได้นะคะเห็ดอันนี้ ผึ่งตะแหค่ะ ผึ่งตะแหหนึ่งดอก อันนี้เท่าแล้ว ละโงกบานหนึ่งดอก เอาการมันไปกิน เอาดอกมันไปทำเชื้อ สามดอกว้ย เถาแล้ว ผึ่งเหลืองค่ะ สามดอก สี่ดอกค่ะ อีกหนึ่งดอก พี่น้องเห็ดผึ่ง ผึ่งตาแห่เด้ออันนะ คือสิเถาหมดแล้ว ผึ่งเหลืองค่ะ สวยๆเลย มาตัดตีนเพื่อนจ้ะพี่น้อง ผึ่งชาติหนึ่งดอก ผึ่งอันนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ผึ่งเหลืองหนึ่งดอก เห็ดดินหนึ่งดอก เห็ดละงากพี่น้อง โอ้ย ดอกบักใหญ่ พี่น้อง นกยูง ยังได้อยู่ แต่ก้านเพิ่นหักแล้วค่ะเมื่อกี้ เพิ่นลี่อยู่ เนี่ยพี่น้อง เห็ดละงาก แสดงว่ามีคนมาแล้ว มาตามก้นเขาได้นี่วันนี้นี่ มาเลยจุมจีค่ะพี่น้อง สวยๆเลย หาน้ำก้นเขาค่ะมื่อนี้เพราะว่าเห็นร่องรอยการหาเห็ด หน้าแหล่ค่ะพี่น้องสองดอก จะเต็มกระตาล่ะ เห็ดดินจุมจี สองจุมจี ผึ่งเหลืองจ้ะหนึ่งดอก เต็มกระตาก็กลับค่ะวันนี้